10 อันดับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากพี่น้องโคเอน Joel และ Ethan Cohen เป็นผู้มีอิทธิพลในโลกแห่งภาพยนตร์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงผู้กำกับเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้เขียนบทและโปรดิวเซอร์ในการทำงานร่วมกันส่วนใหญ่ด้วย พวกเขาเลือกเส้นทางนี้ตั้งแต่ในวัยเด็กตอนเป็นเด็กนักเรียนเขาเริ่มลองโดยเริ่มจากการดัดแปลงบทจากในทีวีและต่อมาก็ถ่ายทำหนังสั้นเรื่องแรกจากกล้องที่ได้เงินจากการตัดหญ้า โดยให้เพื่อนมาเป็นนักแสดง ตั้งแต่นั้นมาความคิดสร้างสรรค์ก็ได้รับการยอมรับไม่เพียงแค่ในฮอลลีวูดเท่านั้น แต่ยังเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกอีกด้วย รางวัลออสการ์และรางวัลจากเทศกาลภาพยนตร์ระดับนานาชาติที่สำคัญ 4 รางวัลเป็นเครื่องยืนยันที่ชัดเจนในเรื่องนี้ ฝีมือที่เป็นที่รู้จักได้กลายเป็นเครื่องหมายการค้าของพวกเขามาช้านาน เราขอนำเสนอภาพยนตร์ที่ดีที่สุด 10 เรื่องจากพี่น้องโคเอน บางท่านคงเคยได้ยินและอาจเคยเห็น แม้จะไม่ได้เป็นแฟนผลงานของพวกเขาก็ตาม 10 Raising Arizona ชื่อไทยขโมยหนูน้อยมาอ้อนรักปี 1987 เรื่องนี้กลายเป็นงานกำกับระดับมืออาชีพของพวกเขา แม้ว่าที่จริงแล้วสาธารณชนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพี่น้องโคเอนหลังจากการเปิดตัวภาพยนตร์ในประเภทนัวมาก่อนแล้ว พวกเขาตัดสินใจที่สร้างผลงานต่อด้วยการทำหนังตลกซึ่งติดอันดับที่ 31 ที่ American Film Institute ในรายชื่อภาพยนตร์ที่สนุกที่สุด 100 เรื่องในประเทศอเมริกา เรื่องราวที่จะบอกเล่าเรื่องความรักของโจรผู้กระทำความผิดที่ชื่อไฮ นิโคลัสเคจ และเจ้าหน้าที่ตำรวจเอ็ด ฮอลลี่ฮันเตอร์ ทำไปเพื่อเห็นแก่ความรักฮุยจึงตัดสินใจทำความผิดอีกครั้ง อุปสรรคเดียวที่ทำให้ชีวิตครอบครัวในรถพ่วงอันเงียบสงบกลางทะเลทรายคือความปรารถนาที่จะมีลูกแต่ไม่สำเร็จเอ็ดเป็นหมันและฮุยทางการไม่อนุญาตให้รับเลี้ยงเด็ก เมื่อได้เห็นทางทีวีว่ามีนักธุรกิจท้องถิ่นมีลูก5 คน ทั้งคู่จึงวางแผนลักพาตัวเด็กคนหนึ่งใน5นั้น โดยหวังว่าพ่อแม่ของลูกหลายคนจะไม่สังเกตเห็น เพื่อให้สมความปรารถนาของภรรยาที่ต้องการมีลูก แต่มีบางอย่างผิดพลาด 9 Inside Llewyn Davis ชื่อไทยคนกีตาร์แมวปี 2013 โศกนาฏกรรมทางดนตรีที่สร้างจากความทรงจำของนักดนตรีพื้นบ้านชาวอเมริกันเดเวอร์แวนร้องถูกนำเสนอครั้งแรกในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ครั้งที่ 66 และได้รับรางวัลกรังปรีจากคณะกรรมการตัดสิน และหลังจากนั้นก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงและได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ภาพยนตร์เรื่องนี้นำผู้ชมไปสู่ปี 2504 เลวินเดวิส ออสการ์ไอแซค อดีตกะลาสีเรือ ซึ่งปัจจุบันเป็นนักดนตรีที่มีพรสวรรค์เพียงเล็กน้อย การแสดงคอนเสิร์ตในสโมสรกรีนวิชวิลเลจ และการบันทึกรายการวิทยุเป็นครั้งคราวไม่ประสบความสำเร็จตามที่ต้องการ เขาแทบจะไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตน ไม่มีเงินไม่มีบ้านติดพันในความรักและเกือบจะสูญเสียครอบครัว เขายังคงพยายามค้นหาตัวเอง แม้จะมีความยากลำบากและความล้มเหลวทั้งหมดทั้งหมดที่เขามีคือดนตรีเธอจะอยู่กับเขาได้หรือไม่ 8 Burn After Reading ชื่อไทยยกขบวนป่วน CIA ปี 2008 เช่นเดียวกับเรื่องก่อนหน้านี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกรวมอยู่ใน 10 อันดับแรกของภาพยนตร์แห่งปีตามรายงานของสภานักวิจารณ์ภาพยนตร์แห่งชาติสหรัฐอเมริกา ภาพยนตร์ตลกแนวอาชญากรรมที่จงใจทำเรื่องงี่เง่าเกินขนาด อาจยังไม่เข้าใจได้หากคุณใช้สิ่งที่คุณเห็นตามตัวอักษร อารมณ์ขันของคนผิวดำได้กลายเป็นจุดเด่นในหนังของพี่น้องกูเอนแล้ว ออสบอร์น ค็อกซ์ จอห์น มัลโควิช สูญเสียตำแหน่งใน CIA หลังจากนั้นเขาตัดสินใจที่จะเขียนไดอารี่ประวัติชีวิตของเขา เคที่ภรรยาของเขา ทิลดา สวินตัน ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกา เธอต้องการหย่ากับเขาเธอจึงขโมยแผ่นดิสก์ที่ออสบอร์นบันทึกไว้โดยคิดว่ามันอาจมีข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีธนาคารของสามีเธอ จากนั้นเธอก็ส่งให้เลขานุการทนายความที่ทำเรื่องหย่าให้เธอ แต่มันดันตกไปอยู่ในมือของครูฝึกยิง ชาติ แบรด พิตต์ และลินดา ฟรานเซส แมคเดอร์มัน แฟนสาวขี้เล่นของเขาโดยพวกเขาคิดว่าข้อมูลนี้เป็นที่สนใจของสาธารณชน ทั้งคู่จึงตัดสินใจแบล็กเมย์ แต่มันไม่ได้ผลตามที่คาดหวัง 7 True Grit ชื่อไทยยอดคนจริงปี 2010 เป็นหนังดีอีกเรื่องของพี่น้องโคเอนสำหรับรางวัลออสการ์ในการเสนอชื่อมากถึง 10 รายการเป็นหนังแนวคาวบอยภาพยนตร์เรื่องนี้กลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดและเป็นหนึ่งในภาพยนตร์แนวคาวบอย ที่ทำรายได้สูงสุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์เริ่มเรื่องจากพ่อของเด็กหญิงมัตตี้รอส เฮลี่สไตน์ฟิลด์วัย 14 ปีถูกมือปืนทอมเชนี่ จอร์จโบรลิน สังหารเธอไม่รอความช่วยเหลือจากนายอำเภอในท้องที่ เธอวางแผนที่จะจับมือสังหารด้วยตัวเองโดยการว่าจ้างจอมพล คอกเบิร์น เจฟ บริดเจส และเท็กซัสเรนเจอร์ ลาบี แมตต์เดมอน และเดินทางไปตามล่ามือปืนกับพวกเขา 6 Blood Simple ชื่อไทยความสัมพันธ์ต้องห้ามปี 1984 หนังระทึกขวัญภาพยนตร์นีโอนัวราคาประหยัดกลายเป็นงานเปิดตัวครั้งแรก ผู้สร้างได้รับคำวิจารณ์ที่ดีสไตล์ที่เป็นลักษณะเฉพาะตัว การสร้างตามแบบเดิมและแยกสีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดกับพื้นหลังของพล็อตเรียบง่ายอารมณ์ขันถ่ายทำเป็นภาพยนตร์สี หนังเรื่องนี้เป็นแบบอย่างแนวทางในเรื่องต่อมาของพวกเขา หนังเริ่มจากจูเลียนมาร์ตี้เจ้าของบาร์ แดนเฮดายา สงสัยว่าภรรยาของเขาแอบบี้ แฟรนซ์แมคดอร์แมน มีชู้กับบาร์เทนเดอร์ชื่อเรย์ จอห์นเกตเพื่อความแน่ใจเขาจึงจ้างนักสืบเอกชนลอเรน ไมเคิลเอมเมต วอลหลังจากได้รับหลักฐานโดยตรงมาร์ตี้จึงจ้างให้ลอเรนฆ่าภรรยาและคนรักของเธอ แต่เขาต้องวางแผนของเขาเองสถานการณ์เปลี่ยนจนควบคุมไม่ได้จากนักสืบเจ้าเล่ห์จะเป็นไปได้ไหมที่จะหยุดความเข้าใจผิดทั้งหมดนี่ 5. ฟาโก้ ชื่อไทยเงินร้อนปี 1994 2016 หนังระทึกขวัญอาชญากรรมอีกเรื่องของพี่น้องโคเอนที่ประสบความสำเร็จ อย่างไม่น่าเชื่อและได้รับรางวัลภาพยนตร์หลายสิบรางวัลรวมถึง2รางวัลออสการ์สาขาบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมและดารานำหญิงยอดเยี่ยมที่เล่นโดยแฟรนซ์แมคดอร์แมนเธอแต่งงานกับพี่คนโตของพี่น้องโคเอน และนั่นก็บ่งบอกทั้งหมดเรื่องเริ่มจากเจอรี่ขี้อายและไม่เด่นสะดุดตา วิลเลียม เมซี่ ซึ่งทำงานเป็นพนักงานขายรถยนต์ให้กับพ่อตาของเขา กำลังประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักเขาคิดที่จะหาเงินทางลัดโดยคิดวางแผนกับพวกสองคน เพื่อทำการลักพาตัวภรรยาของเขาเพื่อเรียกค่าไถ่เพื่อหลอกพ่อตาเขามั่นใจว่าพ่อตาผู้มั่งคั่งจะมอบเงินจำนวนเท่าใดก็ได้ให้กับลูกสาวของเขา ซึ่งเขาจะได้มีชีวิตที่สะดวกสบายเสียที แต่แผนทุกอย่างกลับผิดพลาด 4. Miller's Crossing ชื่อไทยเดนล้างเดือดปี 1990 หนังเรื่องนี้เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ดีที่สุดของพี่น้องโคเอน โดยนิตยสารไทม์ได้รวมละครแนวนักเลงเรื่องนี้ไว้ในภาพยนตร์ที่ดีที่สุด 100 เรื่องนับตั้งแต่มีการตีพิมพ์ การเผชิญหน้าระหว่างกลุ่มอาชญากรในการต่อสู้เพื่อควบคุมการจัดหาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผิดกฎหมาย ทอม กาเบรียลเบิร์น ที่ฉลาดและไร้ศีลธรรมในฐานะที่ปรึกษาแนะนำให้ลีโอหัวหน้าอาชญากรทำข้อตกลงกับ มาเฟียอีกคนหนึ่ง แต่อำนาจของเขากำลังได้รับการท้าทายจากนักเลงชาวอิตาเลียนนายหนึ่งและสมุนแสนเหี้ยมไม่เพียงแค่นั้น ลีโอและทอมยังตกหลุมรักผู้หญิงคนเดียวกันอีกด้วย 3. บาตันฟิงชื่อไทยความคาดหวังของบาตันปี 1991 ภาพยนตร์ตลกเหนือจินตนาการที่ตั้งชื่อตามตัวละครหลักถือเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของพี่น้องโคเอน ตามที่ผู้เชี่ยวชาญกล่าวเป็นการร่วมมือกับโรเจอร์ดีกิน ในครั้งนั้นส่งผลให้เกิดความร่วมมือมาอีกยาวนานถึง 15 ปี หนังเริ่มจากนักเขียนบทละครบาตันฟิง จอห์นเทอร์ทูโร เซ็นสัญญากับสตูดิโอภาพยนตร์ฮอลลีวูดชื่อดังเพื่อเขียนบทภาพยนตร์มวยปล้ำ นอกเหนือจากข้อเท็จจริงที่ว่าเขาไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับหัวข้อที่กำหนด ดังนั้นโรงแรมราคาถูกที่แย่มากซึ่งเขาพักอยู่นั้นไม่เอื้อต่อการทำงานที่มีประสิทธิผล เขาพยายามคิดหาสิ่งที่พิเศษไม่สำเร็จอะไรจะน่าสนใจไปกว่าชีวิตตัวเอง 2. No Country for Old Men ชื่อไทยล่าคนดุในเมืองเดือดปี 2007 หนังระทึกขวัญที่สร้างจากนวนิยายชื่อเดียวกันโดยคอแม็กแมกกาที่ได้รับรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม 98 รางวัล รวมถึง 4 รางวัลออสการ์และ 2 รางวัลลูกโลกทองคำรวมถึงการเสนอชื่อ 48 ครั้งในการจัดอันดับของลอส แองเจลิส ฟิล์มคริติกแอสโซซิเอชั่นหนังติด 10 อันดับแรกของทศวรรษและอันดับที่ 5 ของศตวรรษที่ 21 ถือว่าเป็นภาพยนตร์คลาสสิกที่ทันสมัย หนังเริ่มจากช่างเชื่อมธรรมดาเลเวลลีนมอส จอร์จ โบรลิน ขณะออกล่าแอนทิโลปในทะเลทรายทางตะวันตกของเท็กซัส แล้วไปพบซากศพบนภูเขามีรถบรรทุกที่เต็มไปด้วยเฮโรอีน และกระเป๋าที่มีเงิน2 ล้านเหรียญ เขาได้แอบเก็บเงินไว้โดยไม่รู้ว่ามีนักฆ่าเลือดเย็นที่โหดเหี้ยมอันตันชิกเกอร์ ฮาเวียร์ บาเดม ได้เข้ามาตามหาเงินแล้วเขาพร้อมที่จะแลกชีวิตกับเงินนั้นหรือไม่ 1. The Big Lebowski ชื่อไทย The Big Lebowski ปี 1998 The Big Lebowski ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพี่น้องโคเอนและถึงแม้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะไม่ประสบความสำเร็จในเชิงรายได้มากนัก แต่ได้รับการยอมรับจากนักวิจารณ์อย่างเป็นเอกฉันท์และได้รับความรักอันเหลือเชื่อของผู้ชม เรื่องนี้สร้างจากนวนิยายเรื่อง Deep Sleep โดยเรมอนด์ แชนเลอร์ เป็นหนังตลกโปกฮาแต่ไม่ไร้สาระ ตัวละครหลักเจฟฟรีย์ เลบาวสกี้มีชื่อเล่นว่าเดอะดูเจฟบริดเจส ใช้ชีวิตอย่างไร้กังวลโดยที่เขาใช้เวลาในการเล่นโบว์ลิ่งและการดื่มเป็นส่วนใหญ่ เจฟชายที่ชอบชีวิตสบายๆไม่จริงจัง ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องวุ่นๆเมื่อชื่อและนามสกุลดันไปเหมือนกันกับมหาเศรษฐีเดชและเมียของมหาเศรษฐีไปก่อเรื่องเอาไว้ทำให้ความอลม่านมาลงเอยกับเดอะดูด